สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวบัณฑิตจบใหม่มากๆเลย คือเรื่องการก้าวเข้าสู่โลกการทำงานในยุคที่ AI แบบว่ามีบทบาทมากขึ้นทุกทีนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นความท้าทายใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นนะคะ
วันนี้เราจะมาดูกันว่าบัณฑิตใหม่จะปรับตัวยังไง จะประสบความสำเร็จได้ยังไง โดยอิงจากบทความบัณฑิตใหม่ในยุค AI ทักษะสู่ความสำเร็จ
บทความนี้น่าสนใจมากค่ะ เขาเน้นมุมมองใหม่ว่า AI เนี่ยไม่ใช่คู่แข่งนะ
อ๋อไม่ใช่คู่แข่ง
ใช่ค่ะ แต่มองว่าเป็นเหมือนผู้ช่วยอัจฉริยะมากกว่า
ผู้ช่วยอัจฉริยะ หมายความว่ายังไงครับ
ก็คือ AI มันเก่งเรื่องงานซ้ำๆเดิมๆ การวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆ เร็วๆ หรือแม้กระทั่งช่วยเราร่างไอเดียเริ่มต้นได้ด้วยซ้ำ หน้าที่ของบัณฑิตยุคใหม่ ก็คือต้องเรียนรู้วิธีใช้เจ้าผู้ช่วยคนนี้ให้เก่งให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือแทนที่จะกลัวว่าจะโดน AI แย่งงาน ก็หันมาเรียนรู้วิธีใช้ AI เป็นเครื่องมือซะเลย
ถูกต้องค่ะ บทความก็แนะนำว่าให้ลองใช้จริงไปเลย
ลองใช้จริง เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างพวก ChatGPT ไม่ใช่แค่ให้มันเขียนอะไรให้ แต่ลองฝึกเรื่อง prompt ดูว่าจะสั่งงานยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่ตรงใจเราที่สุด หรือพวก Midjourney สร้างภาพ ก็อาจจะใช้ช่วยระดมสมองทำ mood board โปรเจกต์ใหม่ๆ ก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับ คือใช้ให้เป็น ไม่ใช่แค่ใช้ตามๆกันไป แล้วพอ AI มาช่วยงานพวกนี้แล้วเนี่ย บทความบอกไหมครับว่า แล้วอะไรคือสิ่งที่มนุษย์ยังต้องทำยังโดดเด่นอยู่
บอกชัดเลยค่ะ มี 5 ทักษะสำคัญที่ AI ยังสู้มนุษย์ไม่ได้หรือทำได้ไม่ดีเท่า
5 ทักษะมีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือความคิดสร้างสรรค์ค่ะ การคิดนอกกรอบ การเชื่อมโยงไอเดียที่ดูไม่เกี่ยวกันเลย อันนี้ AI ที่อิงกับข้อมูลเดิมๆ อาจจะยังทำได้ไม่เท่าเรา
อืม จริงครับ แล้วอย่างที่2ล่ะครับ
2 คือการคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking ค่ะ คือความสามารถในการวิเคราะห์ประเมินข้อมูล แยกแยะข้อเท็จจริงกับความเห็นได้ ซึ่งสำคัญมากๆในยุคนี้ที่ข้อมูลมันเยอะไปหมดนะคะ
ใช่เลยครับ ข้อมูลถูกเลย พอพูดถึงการประเมินข้อมูลแล้ว นึกถึงทักษะที่ 3 เลย อันนี้ AI น่าจะยังห่างไกลมาก
ปัญญาทางอารมณ์หรือ EQ ใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับครับ EQ
อันนี้ชัดเจนเลยค่ะ การเข้าใจอารมณ์ตัวเอง เข้าใจคนอื่น การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม สร้างสัมพันธ์เนี่ย AI ยังทำไม่ได้เลยค่ะ บทความมีตัวอย่างด้วยนะ ว่า AI ช่วยร่างอีเมลได้เป๊ะมาก แต่ขาดความเข้าใจน้ำเสียง ความสัมพันธ์ เกือบทำลูกค้าหายไปเลยก็มี
โห จริงด้วยครับ เรื่องความรู้สึกนี่ซับซ้อนจริง
แล้วทักษะที่ 4 คือการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนค่ะ ปัญหาในโลกจริงมันไม่ได้มีคำตอบเดียวเป๊ะๆ มันมีหลายปัจจัย ต้องมองภาพรวมเข้าใจบริบทสังคม วัฒนธรรมด้วย
ๆ ซึ่ง AI ที่เน้นตรรกะอาจจะมองข้ามจุดนี้ไป
ใช่ค่ะ และสุดท้ายที่เหมือนเป็นฐานของทุกอย่างเลย ก็คือความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัวค่ะ หรือ adaptability กับ lifelong learning
อันนี้สำคัญสุดๆ เลยนะครับ ในยุคนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วมาก
สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะความรู้ที่เรียนมาวันนี้ พรุ่งนี้อาจจะมีเครื่องมือใหม่ที่ดีกว่าแล้ว การเปิดใจเรียนรู้ตลอดชีวิต ลองผิดลองถูกเนี่ยคือกุญแจสำคัญเลย นอกจากนี้ก็มีเรื่องการสร้างเครือข่าย หาคนคุยแลกเปลี่ยนความรู้โอกาสใหม่ๆด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วการมาของ AI ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ แต่เหมือนเป็นโอกาสให้เราได้ลับคมทักษะความเป็นมนุษย์ของเรามากขึ้นด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยค่ะ สรุปง่ายๆ คือ บัณฑิตใหม่ควรจะเปิดใจรับ AI เป็นเครื่องมือ แล้วก็หันมาโฟกัสพัฒนาทักษะเฉพาะตัวของมนุษย์ 5 อย่างที่เราคุยกันไป และที่สำคัญคือต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
ครับ หัวใจหลักก็คือไม่ใช่แค่ปรับตัวให้ทัน แต่ต้องเติบโตและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ไปพร้อมกับ AI
ใช่ค่ะ ใช้ความสามารถของ AI ผสานกับจุดแข็งของเรา ทั้งความคิดสร้างสรรค์ วิจารณญาณ ความเข้าใจคน เข้าใจบริบทต่าง
เป็นข้อสรุปที่ชัดเจนและให้กำลังใจบัณฑิตจบใหม่ได้ดีมากเลยครับ ทีนี้ผมมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายนิดนึงครับ
ๆ ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือพอเรามีทักษะเหล่านี้แล้วเนี่ย ทั้งความคิดสร้างสรรค์ การคิดเชิงวิพากษ์ EQ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน การเรียนรู้ตลอดชีวิต มันจะทำให้บัณฑิตใหม่ ไม่ใช่แค่คนที่ปรับตัวตาม AI อย่างเดียว แต่จะกลายเป็นคนที่สามารถกำหนดทิศทาง การใช้ AI ในสายงานตัวเอง ให้มันดีขึ้นไปอีกได้ไหม
อืม น่าคิดมากค่ะ
หรืออาจจะไปถึงขั้นช่วยสร้าง AI ที่มันเข้าใจมนุษย์มากขึ้น เป็นประโยชน์ต่อสังคมจริง ๆ จัง ๆ ได้มากขึ้น การผสมผสานความรู้เทคนิคกับความเข้าใจเรื่องคนลึกๆเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญก็ได้นะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ การที่เราเข้าใจทั้งเทคโนโลยี และเข้าใจความเป็นมนุษย์นี่แหละค่ะ ที่จะนำไปสู่การพัฒนา AI ที่ตอบโจทย์และสร้างประโยชน์ได้จริงในอนาคต
ครับ ก็ฝากให้ลองเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ